Marriage Story หนังปัญหาชีวิตการแต่งงานอันดุเดือด Marriage Story เป็นหนังปัญหาชีวิตแต่งงานของนักแสดงและผู้กำกับละครเวทีคู่หนึ่งนำแสดงโดยอดัม ไดรเวอร์และสการ์เลต โยแฮนสัน ซึ่งที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นตอนจบที่สวยงามดังที่ฝัน แล้วก็จบลงด้วยการฟาดฟันทั้งทางคำพูด ทางอารมณ์ แล้วก็การแสดง หนังเล่าถึงปัญหาชีวิตแต่งงานของสามีภรรยาที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการจะหย่าร้าง จากปัญหาต่างๆที่สะสมมาเรื่อยๆ และการแบ่งเวลาการดูแลลูกที่ไม่ลงตัวทำให้เกิดเป็นปัญหาที่ต้องใช้ข้อกฎหมาย และมันก็ทำให้เกิดการทำร้ายกันทางจิตใจซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องราวมันดูจริงแล้วก็ธรรมดามาก แต่การแสดงแบบเข้าถึงบทบาทสุดๆของนักแสดงและคำพูดที่ถากถาง และโทษกันไปกันมาใน dialogue นะคะ ซึ่งไอ้คำพูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลย แต่ก็ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยเชื่อแล้วก็อินไปกับ dialogue ไปกับบทที่เขาเถียงกันในเรื่อง และสาดอารมณ์ใส่กันในเรื่องได้เป็นอย่างดี ส่วนเราเป็นเหมือนป้าข้างบ้านที่ได้ยินผัวเมียทะเลาะกัน แล้วก็เข้าใจว่าอ่ะเขารู้สึกยังไงสำหรับใครที่ไปดูเรื่องนี้มาแล้วนะคะ คอมเมนต์บอกมาหน่อยว่าอินซีนไหนกันที่สุดส่วนตัวซีนที่เขาทะเลาะกันด่ากันอันนั้นเราอินมากที่สุดเพราะว่านักแสดงเล่นดีมาก